โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกคนเนาะก็ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครเป็นตัวละครใหม่ก็แล้วกันนะครับอ่า ชื่อพี่อ่านชื่อไม่ออกอ่ะชื่อ ชื่อโซ โซโคระไหมโซโคระอะไรสักอย่างนี่ไหม เอ่อถ้าใครรู้ก็บอกพี่ได้นะน้องเพราะว่าพี่ไม่ไม่คุ้นตัวละครตัวนี้เลยอ่ะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มารีวิวตัวนี้ก็แล้วกันเนาะก็ stat ก็ประมาณนี้ครับเป็น Z ทุกช่องเลยเนาะก็ขอบคุณ น้องข้าวผัดปูแล้วกันที่ส่ง ไอ ดี มาให้พี่รีวิวนะครับ อืม โอเค เอ่อสำหรับตัวที่เอามารีวิวเนี่ยก็จะเป็นเลเวลหกสิบเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เป็นตัว no buff อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งธาตุของตัวโซโคล่าเนี่ยจะเป็นธาตุ unborn เนาะ เป็นตัว secret นะครับหาจากไหนเนาะ ก็หาจากบอสอีเวนท์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้เนาะที่เกมเขาเพิ่งอัปเดตมานะครับ โอกาสออกก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะตรงนี้นะครับ แต่ว่า พี่จะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากนะครับน้องๆหนูๆซึ่ง passive ของตัวน้องเขาเนี่ย ก็คือ ทุกครั้งที่เวลามี unit เข้ามาอยู่ในระยะการโจมตีของตัวน้องนะครับน้องจะเป็นการทำความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของตัวเองนะครับแล้วก็ จะเพิ่มระยะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ unit ที่เข้ามาอยู่ในระยะการโจมตีของน้องเขานะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถโจมตีได้เนาะอืมเพราะงั้น พี่ก็เลยบอกว่ามันค่อนข้างจะใช้ยากนั่นเองครับเพราะว่าน้องเขาโจมตีไม่ได้นะครับแล้วก็จะเป็นการทำความเสียหาย ใส่ unit ที่เข้ามาสู่ในวงเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะครับแล้วก็ passive ที่สองเนาะ ทุกครั้งที่น้องเขาสร้างความเสียหายให้กับ unit ได้เนี่ย เขาจะลด ความเร็วการโจมตีลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ ถ้าหากว่าน้องเขาไม่ได้โจมตี unit อะไรเลยเป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับ อ่า ไอ้ buff speed เนี่ยจะถูก เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตอนแรกมันลบใช่ไหม ลบ ศูนย์จุดสอง สูงสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเออแต่ถ้าว่าน้องเขาไม่โจมตีเนี่ย มันจะทำการ ลบ speed ที่เพิ่มขึ้นมาทั้งหมดนะครับออกไปเลยเนาะก็คือเหมือนเป็นการ buff reset นั่นแหละ อ่ะ แล้วก็ passive ที่สามนะครับ อืม ก็คือเวลาเรา วาง unit เนี่ยหลังจากที่น้องเขากดใช้ skill เนี่ยจะเพิ่ม damage ของตัวเองขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ ส่วน skill กดของน้องเขาเนี่ย ก็คือการกินเลือดของบ้านของเรานั่นเองไอ้ไอ้บ้านเขียวๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาเข้า map เลยแล้วกันเนาะ อ่าถ้าใครเข้าใจเนาะหลอดเลือดของเรานั่นแหละ ที่เราเอาไว้กันกันมอนเวลาถ้ามอนเข้าสามตัวก็คือเราแพ้ นะครับ อืมไม่งงกันเนาะ เพราะพี่อธิบายพี่ก็งงเหมือนกันเพราะ skill ค่อนข้าง เอ่อซับซ้อนแล้วก็ใช้ยากมาก เนาะ อืม เอาเป็นว่า skill กดของน้องอ่ะตาหนึ่งสามารถกดใช้ได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับอืมประมาณนี้เนาะ อ่ะเข้ามาอยู่กันใน map แล้วก็ไม่ไม่ต้องแบบรอเงินกันเหมือนก่อนๆแล้วเนาะ เราสามารถกด add ได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ขอวางตัวแป๊บนึงเนาะ อ่ะวางแล้ว ขอเปิดเอฟเฟกต์ไปเลย นะ อ่ะ ซึ่งตัวน้องนะครับใช้เงินในการวางค่อนข้างสูงนะ สองพันเจ็ดร้อย นะครับน่าจะเยอะที่สุด ตั้งแต่เกมอัปเดตมาแล้วมั้งเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย นะครับแต่ว่า ใช้เงินในการวาง สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยกับ damage ที่ได้เนี่ยพี่ว่ามันมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า น้องเขาจะวางพอวางปุ๊บเนี่ยเขาจะตีเป็น full เอ โอ อี เลยนะ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนท่าการโจมตีเลยนะครับจะอยู่อย่างนี้ไปจนถึงขั้นสุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวพี่อัพ ไปจนตันให้เลยละกันเนาะอ่ะ เนี่ย skill กดของน้องเขาเนี่ยจะเป็นการ กินเลือดของบ้านเราไอหลอดเลือดเขียวๆตรงเนี้ยอย่างที่พี่บอกไปตอนแรกเนาะ ขึ้นไป อ่าเนี่ยตรงเนี้ย ซึ่ง มันสามารถกดใช้ใช้ได้แค่สองครั้ง ในการเล่นหนึ่งตาเท่านั้นนะครับเพราะว่า บ้านเราเนี่ยมีเลือดอยู่แค่สามหลอดเนาะถ้าหากว่าเราไปกดใช้หลอดที่สามเนี่ย บ้านแตกนะครับน้องแล้วก็แต่มันเกมมันดีอย่างหนึ่งครับตรงที่ว่า ถ้าเราใช้ไปสองครั้งแล้วเนี่ยพอเราจะกดใช้ครั้งที่สามเนี่ย น้องจะไม่สามารถกดใช้ skill ได้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีในตรงนี้เนาะ แต่ว่า skill น้องเนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากนะครับ อ่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมอ่าเดี๋ยวพี่ขอเสกมอนแป๊บนึง อืมเดี๋ยวพี่เสกมอนมาแล้วเนาะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ พอน้องก็โจมตีน้องเขาจะเพิ่มระยะของตัวเองขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อย่างที่บอกไปเลยนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ลดความเร็วการโจมตีลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ก็ลดแล้วเนาะเมื่อกี้น่าจะเป็น เก้าจุดหนึ่ง นะครับแต่ว่าพอเรากดใช้ skill เนี่ยเราจะยังกดไม่ได้นะครับอ่าเห็นไหมว่าเราจะกดใช้ไม่ได้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวพี่ขอปิดอ่าเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งน้องจะได้เห็นกัน พี่ขอเสกมอนอีกเช่นเคย แล้วก็ พอเราจะกดใช้ skill นะครับ เราต้องวาง monster อีกหนึ่งตัวเนาะจะวางตัวไหนก็ได้นะครับหรือวางตัวมันเองก็ได้ ไว้ประมาณนี้ก็ได้ครับไว้ตรงไหนก็ได้ พอกดใช้ไปแล้วครับ เรารอก่อนครับ ว่า skill น้องค่อนข้างใช้ยากนะ พี่ก็ไม่แน่ใจว่า มันจะมันจะใช้แบบไหนกันแน่ครับ เพราะว่าบางครั้งอ่ะเราวางไว้ตรง ห่างจากวงของน้องอ่ะ มันก็ไม่ใช้นะ เนี่ยเห็นปะอย่างตรงเนี้ยมันก็ไม่ใช้นะครับ เอาเป็นว่า ต้องมาวางใกล้ๆอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้คือวางใกล้แล้วนะ พี่เสกมอนอีกเช่นเคย นะ พอเรากดนะครับ ก็กดไม่ได้เห็นไหม เพราะงั้นพี่ก็เลยไม่รู้ว่า skill มันน่ะใช้ในแบบไหนกันแน่เนาะ เออเนี่ย เนี่ย เพราะงั้น ที่พี่ลองล่าสุดเลยก็คือเอาวางตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวน้องเนี่ย มาวางไว้ตรงหลังบ้านอย่างเงี้ยครับ อ่ะ แล้วเราก็กดใช้ skill ไป เนี่ยมันขึ้น ability is already แล้วครับ งงไหม พี่งงเหมือนกันนะเนี่ย กับ skill ตัวเนี้ย ซึ่งซึ่ง เนี่ยเห็นไหมกดเมื่อกี้มันขึ้นแล้วนะครับ active แล้วนะนี่ damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ เนี่ย ซึ่งเนี่ยความเร็วการโจมตีก็จะลดนะครับ หลังจากที่น้องกดใช้ไปเนาะก็คือ แต่พี่ไม่รู้ว่าลดลดเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อกี้นี้นะ เนี่ย แค่เนี้ย พี่ก็เลยคิดว่า ตัวละครตัวนี้ไม่ ไม่น่าจะเป็นตัวที่น่าหาเท่าไหร่นะครับสำหรับ ตัวไอโซโคล่าเนี่ย เนาะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างใช้ยากครับ แล้วก็ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าเนาะเพราะเรากดกดใช้อะไรไม่ได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย อืม ประมาณเนี้ยครับ เพราะการวางตัวเนี่ยก็ต้อง ต้องไปวางตัวเซเบอร์อยู่ข้างหลัง ข้างหลังใกล้ๆบ้านของตัวเราเองครับ เนี่ย แป๊บนึงนะ เอ่อจะวางตัวเซเบอร์หรือวางตัวไหนก็ได้เนาะขอแค่วางไว้ตรง ใกล้ๆบ้านใกล้ๆตรงจุดตายของเรา อ่ะแล้วเราก็กดใช้ skill พอมันขึ้น ability is already เนี่ยเราก็รอเลยครับ รอนานเท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้นะ อ่ะได้แค่เสกมอนมารอครับตอนนี้ อ่ะพอมอนเดินเข้ามาตีปุ๊บ เหลือ เจ็ดจุดสาม ใช่ไหม เนี่ยเรากดใช้ไปเรื่อยๆนะน้องก็ยังไม่ active สักทีนะ มันต้องรออีกนะ เนี่ยกดใช้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ cooldown ศูนย์วินาทีด้วย เพราะฉะนั้นเนาะ พี่เลยบอกว่ามันเป็น บั๊กไว้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า พี่ยังไม่เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของน้องเขาขนาดนั้นแต่ พอมาอ่าน skill แล้วก็ลองไปแปลดูแล้ว พี่ว่าเป็นตัวละครที่ไม่คุ้มที่จะเอามาปั้นนะครับ เพราะว่า damage น้อยมาก cooldown ก็น้อยครับ แล้วก็ ส่วน cooldown เนี่ย มันไม่ได้มีส่วนสำคัญขนาดนั้นกับตัวน้องเขานะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ตัวน้องเขาตีไม่ได้ครับ get ยัง น้องเขาไม่สามารถโจมตีได้นะครับน้อง เพราะงั้นการที่น้องเขาจะทำความเสียหายเนี่ยก็ต่อเมื่อมีมอนเข้ามาอยู่ในวง แล้วก็ทำความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของตัวเองเท่านั้นครับ แล้ว damage ของน้องคือ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ก็คือ ห้าพัน เนี่ย พี่ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ยากเนาะ อืม แต่ว่าน้องเขาดีตรงที่ว่า น้องเขาตีเจาะโล่นะครับ อืม ก็คือตีโดยที่ไม่สนใจโล่ของ monster นั่นเองเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวละครของ น้องโซโคล่าเนี่ย ก็ขอบคุณน้องข้าวผัดปูที่ส่ง รีวิว ส่งตัวละครมาให้พี่รีวิวเนาะ ก็ สำหรับตัวนี้พี่ก็อย่างที่พี่คิดเห็นไปเมื่อกี้แหละว่าไม่ควรหานะครับ แต่ว่า ไม่ควรหาก็จริงนะครับ แต่ว่าน้องควรลงบอสอีเวนต์ นะครับสำหรับ สามจุดห้า นี้เนาะบอสอีเวนต์ของเซเบอร์อ่ะ เพราะ มันมีตัวละครพิเศษอยู่ในนั้นครับ อ่า ซึ่งตัวละครพิเศษเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำคลิป ออกมาให้ดูก็แล้วกันเนาะ ขอกักไว้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ ใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่ต่อไปเนาะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงหมดเพียงเท่านี้แหละ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับน้องๆหนูๆ บ๊ายบายครับ